วันนี้พวกเราอยู่กันที่เดอะภูมิลูอาภาวา เข้ามาด้านในทางซ้ายมือ ก็จะเป็นร้านอาหารแบบนี้ ถ้าเดินตรงไปก็จะเป็นร้านกาแฟ อันจาว่าเราไปดูข้างขวากันดีกว่า อันดาเห็นอะไรแบบไม่รู้ทุกคน อ๋อเข้ามาแล้วมันก็จะมีบ่อปลาแบบนี้ ทุกคนมันมีตู้หยอดเหรียญให้อาหารปลาด้วยแหละ อันนาไม่รอช้ารีบหยอดเลยดีกว่า อ้าว อันนาลืมวางกระป๋อง อาหารร่วงเกือบหมดเลยทุกคน เราได้อาหารแล้วเราก็จะไปให้ปลากัน ที่นี่ปลาเยอะมากๆเลยแหละ ฝั่งนี้ก็จะมีเป็ดด้วยทุกคน เอ้ยไม่ใช่สิมันคือห่าน เจ้าหน้าที่บอกว่าสามารถให้อาหารได้ทั้งปลาแล้วก็ห่านเลย ห่านที่นี่น่ารักมากๆเลย ระหว่างให้อาหารปลาอันดาก็สังเกตว่า <laughs> มีอะไรอยู่ในน้ำด้วยทุกคน อ๋อ มันคือรองเท้าที่โดนห่านกัด <laughs> ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ให้พวกเราด้วยนะคะ บ๊ายบาย